โดนนะครับ ก็ เป็นกบยางแก้คันจิ๋วครับ ตัวนี้สีส้มนะครับ ครับก็ ช่อนก็ใส่สวยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ได้ไปตัวนี้ตัวที่3ครับ น้ำตื้นมองเห็นดินนะครับ แต่ว่ามีผักบุ้งครับปลาหลบอยู่ในผักบุ้งก็ตีย้ำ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 แล้วก็ออกมาครับ ก็ นี่ครับ กบยางแก้คันจิ๋วครับรุ่นเด็กตกปลาครับเจ้าจริงสุดยอดครับ